เป้าหมายสำคัญคือการส่งต่อผู้ป่วยให้ทันภายใน 45 นาที ไม่น้อยกว่าร้อยละ 50 พบว่าปี 2553 สามารถส่งผู้ป่วยทันตามกำหนดร้อยละ 52.33 ปี 2554 ได้ปรับเกณฑ์การส่งต่อให้ทันภายใน 30 นาที ไม่น้อยกว่าร้อยละ 50 ของผู้ป่วย พบว่าสามารถส่งผู้ป่วยทันตามกำหนดเพียงร้อยละ 30.83 และล่าสุดปี 2555 ผลการดำเนินการร้อยละ 34.42 ทั้งนี้เพื่อตอบสนองกับ Golden Period ของโรค โรคหลอดเลือดสมอง มีกระบวนการดูแลตั้งแต่การคัดกรอง การป้องกันให้ความรู้ และฟื้นฟูสมรรถภาพ เริ่มด้วย กระบวนการดูแลตั้งแต่ระบบ Fast Track เช่นเดียวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง การส่งต่อยังไม่ผ่านเกณฑ์กำหนดภายใน 30 นาที จึงต้องทบทวนกระบวนการส่งต่อที่เป็นแนวทางเดียวกัน ในส่วนของชุมชน เน้นกระบวนการคัดกรองป้องกัน โดยจัดทำโครงการ รู้เร็วทันใจ ปลอดภัย ไม่พิการ แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั้ง 14 แห่ง แห่งละ 10 คน รวม 140 คน เพื่อให้สามารถคัดกรอง ส่งต่อ และฟื้นฟูสมรรถภาพได้เหมาะสมและถูกต้อง ซึ่งเป็นการสร้างเครือข่ายให้เชื่อมโยงจากสถานพยาบาลสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง ในกรณีผู้ป่วยเฝ้าระวังความพิการหรือ Subacute ซึ่งหมายถึงผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดแต่ยังไม่ครบ 6 เดือน ซึ่งยังไม่สามารถจดทะเบียนผู้พิการได้ ทางทีมจะดูแลทั้งในโรงพยาบาลและชุมชน โดยเยี่ยมบ้าน เพื่อบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พร้อมกับทีมสหสาขาวิชาชีพ และสนับสนุนอุปกรณ์บริหารกล้ามเนื้อ เช่น รอก ถุงทราย ในกรณีผู้พิการ ทางโรงพยาบาลมีการดูแลดังนี้ ศูนย์จดทะเบียนผู้พิการแบบเบ็ดเสร็จ ที่แผนกกายภาพโรงพยาบาลระโนด และโครงการจดทะเบียนผู้พิการเชิงรุกโดยแบ่งตามโซน บริการฟื้นฟูสภาพผู้พิการทั้งในโรงพยาบาล และออกเยี่ยมบ้านกับทีมสหสาขาวิชาชีพทั้ง 14 หน่วยบริการ ศูนย์กายอุปกรณ์ ให้ยืมกายอุปกรณ์สำหรับบุคคลทั่วไป เช่น สี่ขา ไม้ค้ำยัน สนับสนุนกายอุปกรณ์สำหรับผู้พิการตามสภาพความเหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายในการดูแลผู้พิการ โดยจัดทำโครงการเพื่อนคู่ใจ ใส่ใจ ไม่พิการ แก่อาสาสมัครสาธารณสุขทั้ง 14 แห่ง แห่งละ 2 คน ทั้งหมด 28 คน จะเห็นได้ว่าการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องโดยทีมสหวิชาชีพ มีการวางแผน เยี่ยมบ้าน การฟื้นฟูสภาพ การส่งต่อข้อมูลผู้ป่วย สู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตลอดจนสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือ องค์ความรู้ พัฒนาศักยภาพผู้ดูแล และอาสาสมัครดูแลผู้ป่วยเรื้อรัง ภายใต้การดำเนินการของโรงพยาบาล และเครือข่ายบริการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง โรดแมปที่ 2 การแก้ไขปัญหาและพัฒนาความเป็นเลิศ การดูแลรักษากลุ่มอุบัติเหตุ และโรดแมปที่ 6 การแก้ไขปัญหาและพัฒนาความเป็นเลิศ ด้านการแพทย์ฉุกเฉินและส่งต่อ อุบัติเหตุทางจราจร สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากผู้ขับขี่จักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยร้อยละ 90 การเมาสุราแล้วขับร้อยละ 20 ของการเกิดอุบัติเหตุ สืบเนื่องจากประชาชนอำเภอระโนดประกอบอาชีพทำนากุ้ง ปัญหาอุบัติเหตุ ซึ่งมีความจำเพาะต่อพื้นที่อำเภอระโนดคือ การได้รับบาดเจ็บจากใบพัดเครื่องตีน้ำในนากุ้ง เครือข่ายสถานพยาบาลอำเภอระโนดได้ปรับปรุงระบบการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุตามโรดแมปที่ 6 การพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินและส่งต่อ โดยมีวัตถุประสงค์การดำเนินการ เพื่อให้เกิดบริการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินและอุบัติเหตุมีความรวดเร็ว ปลอดภัย และส่งต่อทันเวลา มีการดำเนินการ2รูปแบบ ทั้งเชิงรับและเชิงรุก โดยการดูแลผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุ และร่วมมือกับองค์กรภาคีต่างๆ ในอำเภอระโนดให้เข้ามาแก้ไขปัญหา โดยจัดตั้งคณะทำงานลดอุบัติเหตุระดับอำเภอ การสร้างเครือข่ายอาสาสมัครในระดับชุมชน การรณรงค์ให้ความรู้การขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษา ร่วมกับตำรวจบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด การตั้งด่านตรวจจับแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสำคัญ โรดแมปที่ 3 การแก้ไขปัญหาและพัฒนาความเป็นเลิศกลุ่มแม่และเด็ก การดำเนินงานอนามัยแม่และเด็กอำเภอระโนดยังพบปัญหาสำคัญ2ประเด็นคือ หญิงตั้งครรภ์ที่มีภาวะซีดในระยะใกล้คลอด และหญิงตั้งครรภ์อายุน้อยกว่า 20 ปี ซึ่งสูงกว่าเป้าหมาย กระบวนการแก้ไขปัญหาของอำเภอระโนดมีคณะกรรมการ MCH Board มีหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูล สถานการณ์ และกำหนดทิศทางการดำเนินงานในระดับอำเภอ โรดแมปที่ 4 การแก้ไขปัญหาและพัฒนาความเป็นเลิศ ด้านการบริการทันตกรรม กิจกรรมการแก้ไขปัญหาในกลุ่มแม่และเด็กที่ดำเนินการแล้วประกอบด้วย การตรวจคัดกรองสุขภาพช่องปาก และให้ทันตสุขศึกษาในหญิงมีครรภ์ในโรงพยาบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง มีการดำเนินงานร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในการดำเนินกิจกรรมทันตสุขภาพในหญิงตั้งครรภ์ การดำเนินกิจกรรมโรงเรียนพ่อแม่ กิจกรรมการแก้ปัญหากลุ่มเด็กแรกเกิดถึง 2 ปีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุมีการให้บริการฟันเทียมพระราชทาน โดยการตรวจคัดกรองเบื้องต้นโดยชมรมผู้สูงอายุ และผู้ที่มารับบริการทั่วไป ผลการดำเนินงานดังนี้ ปี 2554 เป้าหมาย 60 คน ดำเนินการแล้ว 145 คน ส่วนปี 2555 เป้าหมาย 80 คน ดำเนินการแล้ว 94 คน โรดแมปที่ 5 การแก้ไขปัญหาและพัฒนาความเป็นเลิศ การดูแลกลุ่มโรคทั่วไป ทีมงานอำเภอระโนดได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาโรคที่สำคัญคือ โรคมะเร็งปากมดลูก สตรีอายุระหว่าง 30-60 ปี ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมาย ปีงบประมาณ 2555 มีจำนวน 9,666 คน ได้รับการตรวจคัดกรองแปปสเมียร์สะสม ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2553 จนถึงเดือนพฤษภาคม 2555 จำนวน 7,867 คน ร้อยละ 81.39 พบเซลล์ผิดปกติสะสมรวม 54 คน ร้อยละ 0.69 ได้รับการส่งต่อสะสมรวมร้อยละ 77.78 โรดแมปที่ 7 การบรรลุผลสัมฤทธิ์การสร้างเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวังโรคและภัยสุขภาพใน 5 กลุ่มโรคสำคัญ สุขภาพหรือสุขภาวะ คงไม่ใช่บทบาทของแพทย์ หรือทีมสาธารณสุขในการดูแลเพียงอย่างเดียวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนเจ้าของสุขภาพ คณะทำงานจึงได้ดำเนินการดังนี้ การสร้างกระแสสังคมด้านสุขภาพ ได้สนับสนุนให้มีเครือข่ายสุขภาพทำหน้าที่สื่อสาร ประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อช่องทางที่หลากหลายเช่น วิทยุชุมชน หอกระจายข่าว จดหมายข่าวสาธารณสุขระโนด เน้นการรณรงค์ตามปฏิทินสาธารณสุข การสร้างความเข้มแข็งภาคีเครือข่ายสุขภาพ มีการจัดทำประชาคม กำหนดนโยบายหรือมาตรการทางสังคมระดับหมู่บ้านที่เห็นเป็นรูปธรรมเช่น การคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ ดำเนินการตรวจเฝ้าระวังประจำปีสถานที่ผลิตอาหารตามเกณฑ์มาตรฐาน GMP การตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคในชุมชนและโรงเรียน ตลอดจนการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้ประกอบการ